วิเคราะห์แผนการเล่นที่อาร์เซนอลจะพบโอลิมเปียกอสแบบละเอียด พร้อม สิบเอ็ด ตัวจริง ในศึก UCL ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์อาร์เซนอลเริ่มต้นกันที่ สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับพอดแคสต์วิเคราะห์บอลเจาะลึกแบบถึงแก่น ที่เราจะมาคุยกันเหมือนเพื่อนคุยกันหลังบ้าน แต่งานข้อมูลแน่นปึก เหมือนนั่งอยู่ในห้องวิเคราะห์แท็กติกของโค้ชระดับโลกเลยทีเดียวครับ วันนี้เรามีบิ๊กแมตช์ที่น่าสนใจในศึกยูฟ่า Champions League รอบแบ่งกลุ่ม หรือที่เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นลีกเฟสมาฝากกันครับ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านปืนใหญ่อาร์เซนอลที่จะเปิดรังเอมิเรตส์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของยอดทีมจากกรีซอย่างโอลิมเปียกอส ซึ่งคู่นี้เนี่ยบอกเลยว่ามี story มีเรื่องราวให้น่าพูดถึงเยอะมากครับ ไม่ใช่แค่งานง่ายๆ ที่ทีมใหญ่จะตบเด็กแน่นอน ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกันถึงแท็กติกและ สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนาม เรามาปูพื้นกันก่อนสักเล็กน้อยครับ สถานการณ์ตอนนี้ของทั้งสองทีมใน Champions League ถือว่าต่างกันพอสมควรเลย อาร์เซนอลประเดิมนัดแรกได้อย่างสวยหรู ด้วยการบุกไปเอาชนะทีมแกร่งอย่างแอตเลติกคลับหรือแอตเลติกบิลบาวถึงถิ่นซานมาเมสมาได้ สองต่อ ศูนย์ ซึ่งเป็นชัยชนะที่แสดงให้เห็นถึงความเก๋าและวุฒิภาวะของทีมที่สูงขึ้นมากครับ ในขณะที่ทางฝั่งโอลิมเปียกอสเนี่ยเปิดหัวได้ไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่ เพราะทำได้แค่เปิดบ้านเสมอกับปาฟอส ทีมน้องใหม่ของรายการ ไปแบบไร้สกอร์ ศูนย์ต่อ ศูนย์ ที่น่าเจ็บใจกว่านั้นคือ ปาฟอสเหลือผู้เล่นแค่ สิบ คน ตั้งแต่นาทีที่ ยี่สิบสี่ ด้วยซ้ำ แต่โอลิมเปียกอสที่มีโอกาสยิงถึง สิบแปด ครั้ง กลับเจาะไม่เข้าทำให้เกมนี้อาร์เซนอลดูมีภาษีดีกว่าชัดเจน ในแง่ของโมเมนตัมในถ้วยยุโรป แต่แต่แต่ฟุตบอลมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับคุณผู้ฟัง เพราะถ้าเราไปดูสถิติการเจอกัน หรือ head to head ของคู่นี้จะต้องร้องโอโหเลยทีเดียว ทั้งสองทีมเจอกันมาทั้งหมด สิบสอง ครั้ง นับตั้งแต่ปี สองพันเก้า ผลปรากฏว่าผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะไปทีมละ หก ครั้ง ไม่เคยมีผลเสมอเลยแม้แต่เกมเดียวครับ เรียกได้ว่าเจอกันทีไรมีผลแพ้ชนะตลอด และที่มันพีคกว่านั้นคือ สถิติการมาเยือนสนามเอมิเรตสเตเดียมของโอลิมเปียกอสใน สาม ครั้งหลังสุด พวกเขาเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะกลับไปได้ทั้งหมด ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิด สาม ครั้งหลังสุดที่มาเยือนลอนดอนเหนือ โอลิมเปียกอสชนะรวด ไม่ว่าจะเป็นปี สองพันสิบห้า ที่มาชนะไป สามต่อ สอง หรือการเขี่ยอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าตกรอบยูโรปาลีกในปี สองพันยี่สิบ นั่นเอง แฟนปืนใหญ่คงจะเกาหัวแกรกๆเลยว่าทำไมเจอทีมนี้ทีไรเหมือนมีของตลอด เหมือนเป็นทีมที่ถูกโฉลกกับการมาเยือนที่นี่ซะอย่างนั้น ซึ่งนี่คือเกร็ดข้อมูลที่น่าสนใจมาก และเป็นสิ่งที่อาร์เตต้ากับลูกทีมจะประมาทไม่ได้เลยแม้แต่วินาทีเดียว ถึงแม้ว่าหลายฝ่ายจะมองว่าอาร์เซนอลชุดปัจจุบันได้พัฒนาไปไกลกว่าชุดก่อนๆมากแล้วก็ตาม เอาละครับ พอพูดถึงเรื่องฟอร์มการเล่นและโมเมนตัมแล้ว ก็ต้องวกกลับมาดูที่ความพร้อมของทีมกันบ้าง โดยเฉพาะฝั่งเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลที่กำลังคึกคักสุดๆ หลังจากเพิ่งสร้างดราม่าบุกไปแซงชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดถึงสนามเซนต์เจมส์พาร์คมาได้แบบสุดมัน สองต่อหนึ่ง ในเกมลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เป็นชัยชนะที่แสดงให้เห็นถึงคาแรคเตอร์ของผู้ชนะอย่างแท้จริง ที่น่าสนใจคือช่วงหลังๆ มานี้อาร์เซนอลมักจะมีทีเด็ดจากตัวสำรองที่ลงมาช่วยเปลี่ยนเกมได้ตลอด หรือที่เขาเรียกกันว่า super sub นั่นแหละครับ ไล่มาตั้งแต่เกมนัดแรกใน Champions League ที่เลอันโดร ทรอสซาร์ดกับกาเบรียล Martinelli ลงมาจ่ายให้กันยิงคนละประตู หรือในเกมลีกนัดล่าสุดที่กัปตันทีมอย่างมาร์ติน Odegaard ที่เพิ่งหายเจ็บกลับมา ก็ลงมาเป็นตัวสำรอง แล้วเปิดเตะมุมให้ Gabriel Magalhaes โขกประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ สิ่งนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงขุมกำลังเชิงลึกของทีมที่แข็งแกร่งขึ้นมาก และทำให้มิเกลอาร์เตต้าสามารถหมุนเวียนผู้เล่นได้อย่างสบายใจในเกมกลางสัปดาห์แบบนี้ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันที่ข่าวคราวความพร้อมของทีมอาร์เซนอลกันเลยครับ เริ่มจากข่าวร้ายกันก่อน ตอนนี้ทัพปืนใหญ่มีผู้เล่นบาดเจ็บที่ต้องพักยาวอยู่ สาม รายด้วยกัน นั่นก็คือไคฮาแวตส์ กาเบรียลเชซุส และโนนี่มาดูเอเก ซึ่งทั้ง สาม คนมีปัญหาบาดเจ็บที่หัวเข่า และจะยังไม่สามารถกลับมาลงสนามได้ในเร็วๆนี้แน่นอน ส่วนอีกหนึ่งรายที่น่าเป็นห่วง และน่าจะพลาดเกมนี้ไปก็คือ เปียโร อินกาปิเอ แบ็กซ้ายที่เพิ่งยืมตัวมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขาย อินกาปิเอเพิ่งได้ลงสนามไปแค่ครั้งเดียว ในช่วงท้ายเกมที่ชนะแอตเลติกคลับ หลังจากนั้นก็มีปัญหาบาดเจ็บที่คนหนีบรบกวนมาตลอด ซึ่งอาร์เตต้าเคยออกมาบอกว่ามันไม่ได้เป็นอาการเจ็บที่รุนแรงอะไร แต่สาเหตุหลักๆ น่าจะมาจากการที่เขาไม่ได้ลงซ้อมช่วงปรีซีซั่นอย่างเต็มที่ เพราะเพิ่งผ่านการผ่าตัดมาในช่วงซัมเมอร์ทำให้สภาพร่างกายยังไม่เข้าที่เข้าทาง และล่าสุดก็ไม่มีชื่อในการซ้อมด้วย ดังนั้นเกมนี้เราคงจะยังไม่ได้เห็นเขาลงสนามแน่นอนครับ อย่างไรก็ตาม ในข่าวร้ายก็ยังมีข่าวดีครับ เพราะอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ อาร์เซนอลได้กัปตันทีมคนเก่งอย่างมาร์ติน Odegaard กลับมาแล้ว หลังจากมีปัญหาบาดเจ็บที่หัวไหล่รบกวนมาตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาล การคัมแบ็กของเขาในเกมกับนิวคาสเซิลแม้จะเป็นแค่ช่วงสั้นๆ ก็เพิ่มความเชื่อใจให้กับทีมขึ้นมากครับ แต่ก็สร้างความแตกต่างได้อย่างชัดเจน และคาดว่าในเกมนี้เขาน่าจะได้โอกาสลงเล่นมากขึ้น อาจจะในฐานะตัวจริงเลยก็ได้ นอกจากนี้ในแนวรับวิลเลียมซาลิบา ที่มีอาการเจ็บข้อเท้ารบกวนเล็กน้อย และได้พักในครึ่งแรกของเกมล่าสุด ก็กลับมาฟิตสมบูรณ์ พร้อมเป็นตัวเลือกแล้ว แถมยังเพิ่งจดปากกาต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมไปหมาดๆด้วย น่าจะเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจที่ดีเยี่ยมเลยทีเดียว มาถึงไฮไลท์สำคัญที่ทุกคนรอคอยกันแล้วครับ นั่นก็คือการวิเคราะห์แผนการเล่น และคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของอาร์เซนอลในเกมนี้ ด้วยโปรแกรมที่เตะกันถี่ยิบ บวกกับความแข็งแกร่งของขุมกำลังสำรองทำให้เชื่อได้เลยว่ามิเกลอาร์เตต้าจะทำการหมุนเวียนผู้เล่นหลายตำแหน่งแน่นอน เพื่อรักษาความสดของนักเตะตัวหลักไว้สำหรับเกมลีกสุดสัปดาห์ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังต้องเน้นผลการแข่งขัน เพื่อเก็บ สาม คะแนนในบ้านให้ได้ แผนการเล่นหลักๆ คงจะยังยึดระบบ สี่ สาม สาม เหมือนเดิมครับ แต่หน้าตาของนักเตะจะเปลี่ยนไปพอสมควร เรามาไล่ดูกันทีละตำแหน่งเลย ผู้รักษาประตู ตำแหน่งนี้ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครับ ดาบิด Raya น่าจะได้รับความไว้วางใจให้ลงเฝ้าเสาต่อไป แม้ว่าจะมีบางสื่อคาดการณ์ว่าเกปาอาริซาบาลากาอาจจะได้โอกาสบ้าง แต่ด้วยฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอ และความสำคัญของเกมยุโรป เชื่อว่าอาร์เตต้าน่าจะเลือกใช้ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเขาต่อไปก่อน แนวรับแผงแบ็กโฟร์นี่แหละครับ คือจุดที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนที่สุด แบ็กขวา Ben White น่าจะได้กลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งนี้ เพื่อเปิดโอกาสให้เยอร์เลียนทิมเบอร์ ที่กรำศึกหนักมาตลอดได้พักบ้าง ซึ่งการสลับกันลงเล่นแบบนี้ ถือเป็นเรื่องที่ดีในการบริหารจัดการความสดของนักเตะ แนวรับ คู่เซนเตอร์แบ็กตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่น่าสนใจและคาดเดายากที่สุดครับ สื่อหลายสำนักมองตรงกันว่า คริสเตียน Mosquera กองหลังดาวรุ่งที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ น่าจะได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริง หลังจากที่โชว์ฟอร์มได้ไม่ค่อยดีในครึ่งแรกของเกมกับนิวคาสเซิล อาร์เตต้าน่าจะต้องการให้เขาได้ลงเล่น เพื่อสร้างความมั่นใจและปรับตัวเข้ากับทีมมากขึ้น ส่วนคู่หูของเขาจะเป็นใครนั้นยังต้องลุ้นกันครับ ระหว่างวิลเลียมซาลิบาที่เพิ่งฟิตกลับมา หรือจะเป็น Gabriel Magalhaes ที่กำลังฟอร์มดี และเพิ่งเป็นฮีโร่โหม่งประตูชัยมาด้วย แต่ถ้าให้เลือกผมมองว่าอาร์เตต้าน่าจะเลือกใช้ Gabriel Magalhaes ยืนคู่กับ Mosquera เพื่อให้มีกองหลังที่มีประสบการณ์คอยประคองดาวรุ่ง และให้ซาลิบาได้พักฟื้นร่างกายให้เต็มที่ไปก่อน แนวรับ แบ็กซ้าย จากการที่เปียโรอินกาปิเอบาดเจ็บ แล้วริคาโดคาลาฟิโอรีก็ต้องได้พักบ้าง โอกาสทองจึงน่าจะตกเป็นของเจ้าหนูดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างไมล์ Lewis-Skelly ที่ได้รับคำชมอย่างมากในช่วงปรีซีซั่น และได้ลงมาเล่นเป็นตัวสำรองในเกมกับนิวคาสเซิลแล้วด้วย เกมในบ้านแบบนี้น่าจะเป็นเวทีที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเขาในการพิสูจน์ตัวเอง แผงมิดฟิลด์แดนกลาง สาม คน คืออีกหนึ่งโซนที่จะมีการโรเทชันอย่างแน่นอนครับ เพื่อให้เครื่องจักรสำคัญอย่าง Declan Rice ได้พักหายใจหายคอกันบ้าง มิดฟิลด์ตัวรับหมายเลข หก ตำแหน่งนี้มีตัวเลือกที่น่าสนใจหลายคนครับ แต่คนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือมาร์ติน Subimendi ที่น่าจะได้รับโอกาสลงมาคุมจังหวะเกมในแดนกลางแทนที่ Declan Rice นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกอย่างคริสเตียนนอร์การ์ดที่พร้อมสอดแทรกเช่นกัน มิดฟิลด์ตัวกลางหมายเลข แปด สองตำแหน่งนี้จะเป็นการผสมประสานระหว่างดาวรุ่งและรุ่นใหญ่ครับ คนแรกที่น่าจะได้ลงแน่ ๆ คืออีธาน Nwaneri เจ้าหนูมหัศจรรย์ของทีม ซึ่งอาร์เตต้าน่าจะส่งลงเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์หมายเลข แปด ฝั่งขวาที่เขาถนัด ส่วนอีกหนึ่งตำแหน่งน่าจะเป็นการกลับมาสู่สนามในฐานะตัวจริงของกัปตันทีมมาร์ติน Odegaard เพื่อให้เขาได้เรียกจังหวะการเล่นและความฟิตกลับมาอย่างเต็มที่ นอกจากนี้ยังมีมิเกลเมริโนที่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกชั้นดี หลังจากที่เพิ่งยิงประตูตีเสมอในเกมกับนิวคาสเซิลมาด้วย ดังนั้นแผงมิดฟิลด์ที่คาดว่าน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดคือ Subimendi ยืนต่ำ โดยมี Nwaneri และ Odegaard คอยสร้างสรรค์เกมอยู่ข้างหน้าครับ แนวรุก สามประสานในแดนหน้าก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับ กองหน้าตัวเป้าหมายเลข เก้า จากที่กาเบรียลเชซุสและไคฮาเวิร์สยังบาดเจ็บอยู่ ตำแหน่งนี้จึงตกเป็นของวิกเตอร์เกียวเคเรสอย่างไม่ต้องสงสัย เขาคือศูนย์หน้าธรรมชาติเพียงคนเดียวที่ฟิตสมบูรณ์ในตอนนี้ และมีสถิติการยิงประตูในบ้านที่ดีด้วย เกมนี้จึงเป็นโอกาสของเขาที่จะเพิ่มสถิติให้กับตัวเอง ปีกขวา ตำแหน่งนี้คงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากบูกาโย Saka ที่กำลังอยู่ในช่วงเรียกความฟิตกลับมาหลังจากมีปัญหาเจ็บแฮมสตริง การได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องจะช่วยให้เขากลับมาท็อปฟอร์มได้เร็วขึ้น ปีกซ้าย ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่อาร์เตต้าปวดหัวที่สุด แต่เป็นการปวดหัวแบบมีความสุขครับ เพราะมีตัวเลือกชั้นยอดให้ใช้งานถึง สาม คน ทั้งเอเบเรชีเอเซ เลอันโดรทรอสซาร์ดและกาเบรียล Martinelli แต่เมื่อพิจารณาจากการที่ Martinelli ไม่ได้ออกสตาร์ทในเกมกับนิวคาสเซิล มีความเป็นไปได้สูงว่าเกมนี้เขาจะได้กลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้ง นั่นก็คือ Gabriel Martinelli นั่นเองครับ สรุป สิบเอ็ด ตัวจริงของอาร์เซนอลที่คาดการณ์ตามบทวิเคราะห์นี้ในระบบ สี่ สาม สาม จะประกอบไปด้วย ผู้รักษาประตู ดาบิด Raya แนวรับจากขวาไปซ้าย Ben White คริสเตียน Mosquera Gabriel Magalhaes ไมล์ Lewis-Skelly แดนกลางมี มาร์ติน Subimendi อีธาน Nwaneri และกัปตันทีม มาร์ติน Odegaard ส่วน สาม ประสานแดนหน้าเป็นบูกาโย Saka วิกเตอร์ เคียวเคเรส และ Gabriel Martinelli ครับ ทีนี้พอเราเห็นภาพรวมของทีมเหย้าแล้ว เราไปส่องทีมเยือนกันบ้างดีกว่าครับ โอลิมเปียกอส ภายใต้การคุมทีมของโชเซ่ หลุย เมนดิลิบา โค้ชดีกรีแชมป์ยูโรปาลีก และเป็นทีมดีกรีแชมป์ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ถือว่าไม่ธรรมดาเลย พวกเขาอาจจะออกสตาร์ทใน Champions League ได้ไม่ดีนัก แต่ในลีกกรีซ พวกเขายังคงรักษาสถิติไร้พ่าย และนำเป็นจ่าฝูงอยู่ แถมเกมล่าสุดก็เพิ่งชนะมาได้ สามต่อ สอง ด้วยประตูชัยในนาทีที่ เก้าสิบหก เหมือนกัน แสดงให้เห็นว่าพวกเขาก็มีหัวจิตหัวใจของนักสู้เช่นกัน สำหรับความพร้อมของทีมโอลิมเปียกอส พวกเขาจะขาดกองหน้าชาวยูเครน อย่างโรมันยาเรมชุก ที่มีอาการบาดเจ็บ รวมถึงผู้เล่นอย่างเรมี่กาเบลล่า และยูซุฟยาซิซีที่ไม่มีชื่ออยู่ในทีมชุดลุยศึก Champions League ด้วย แต่ผู้เล่นตัวหลักคนอื่นๆ ยังอยู่กันครบครับ โดยเฉพาะ สามประสานในแนวรุกที่อาร์เซนอลต้องจับตาดูเป็นพิเศษ ผู้เล่นที่ต้องจับตามอง คนแรกเลยคือ อายุบ El Kaabi กองหน้าตัวเป้าชาวโมร็อกโก คนนี้สถิติการยิงประตูไม่ธรรมดาเลยครับ ยิงไปแล้ว หกสิบสาม ประตูจากการลงเล่น หนึ่งร้อยหนึ่ง นัดให้กับโอลิมเปียกอส และเป็นดาวซัลโวในฟุตบอลยุโรปมาแล้วทั้งในยูโรปาลีกและคอนเฟอเรนซ์ลีก เขาคือตัวจบสกอร์ที่อันตรายที่สุดของทีม อีกคนคือดานิเอล Podence ปีกซ้ายร่างเล็กที่แฟนบอลพรีเมียร์ลีกน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี จากสมัยที่ค้าแข้งอยู่กับวูฟแฮมตัน Podence มีความเร็ว ความคล่องตัว และเคยยิงประตูอาร์เซนอลได้มาแล้วด้วย และคนสุดท้ายคือชิคินโย เพลย์เมเกอร์หมายเลขสิบ ที่เพิ่งเป็นฮีโร่เหมา สอง ประตู พาทีมคว้าชัยในเกมลีกนัดล่าสุด เขาคือคนที่จะคอยปั้นเกมและสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนร่วมทีม โอลิมเปียกอสน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยเน้นเกมรับที่เหนียวแน่น และรอจังหวะสวนกลับเร็วจากความสามารถเฉพาะตัวของ Podence และการจบสกอร์ที่เฉียบคมของ El Kaabi บทสรุปและคาดการณ์ผลการแข่งขัน แม้ว่าโอลิมเปียกอสมีสถิติที่ยอดเยี่ยมในการมาเยือนเอมิเรตสเตเดียม แต่เมื่อพิจารณาจากฟอร์มการเล่นในปัจจุบัน คุณภาพผู้เล่นและความลึกของขุมกำลังแล้ว ยังไงเกมนี้ก็ต้องยกให้อาร์เซนอลเป็นต่ออย่างขาดลอยครับ สถิติที่น่าสนใจคืออาร์เซนอลชนะเกมในบ้านรอบแบ่งกลุ่ม Champions League มา สิบสาม นัดติดต่อกัน และ สิบ นัดหลังสุดเป็นการเก็บคลีนชีตได้ทั้งหมด ในทางกลับกัน โอลิมเปียกอสแพ้เกมเยือนในรอบแบ่งกลุ่มรายการนี้มา สิบ เกมรวด ตัวเลขมันฟ้องชัดเจนขนาดนี้ครับ ผมเชื่อว่าด้วยการโรเทชันผู้เล่นของอาร์เตต้าอาจจะทำให้ช่วงแรกของเกมดูติดติดขัดขัดๆไปบ้าง เพราะนักเตะที่ลงไปใหม่อาจจะต้องใช้เวลาปรับจูนจังหวะกันเล็กน้อย แต่ด้วยคุณภาพที่เหนือกว่า บวกกับเสียงเชียร์ในบ้าน น่าจะทำให้อาร์เซนอลค่อยๆ ครองเกมและหาช่องเจาะเข้าทำได้ในที่สุด โอลิมเปียกอสที่เกมรุกในยุโรปดูจะฝืดๆ หลังจากเจาะปาฟอสที่เหลือ สิบ คนไม่เข้า ไม่น่าจะสร้างปัญหากับแนวรับของอาร์เซนอลได้มากนัก ดังนั้นผมขอฟันธงว่าเกมนี้จะเป็นชัยชนะที่ไม่ยากเย็นนักสำหรับทัพปืนใหญ่ครับ อาจจะไม่ใช่สกอร์ที่ถล่มทลาย แต่จะเป็น สาม คะแนนที่สำคัญที่ทำให้พวกเขากุมสถานการณ์ในการเข้ารอบต่อไปได้อย่างสดใส สื่อต่างประเทศส่วนใหญ่ก็มองไปในทิศทางเดียวกันครับ มีทั้งทำนายว่าอาร์เซนอลจะชนะ สองต่อศูนย์ สามต่อศูนย์ ไปจนถึง สี่ต่อศูนย์ เลยทีเดียว ผมขอเลือกสกอร์กลางๆ ที่อาร์เซนอลจะเปิดบ้านเอาชนะโอลิมเปียกอสไปได้ด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ ครับ ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าว วิเคราะห์แผนการเล่น และคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงในเกมที่อาร์เซนอลจะพบกับโอลิมเปียกอสในศึกยูฟ่า Champions League ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ